20 อันดับ สนามบินที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในประเทศไทย การจัดอันดับนี้อิงจาก ปริมาณผู้โดยสาร จำนวนเที่ยวบิน ความสำคัญต่อภูมิภาค ความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน อันดับ 1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ใหญ่ที่สุดของประเทศและเป็นประตูสู่ประเทศไทย อันดับ 2 ท่าอากาศยานดอนเมือง กรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางสายการบินราคาประหยัด อันดับ 3 ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สนามบินหลักของภาคเหนือ อันดับ 4 ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต สนามบินท่องเที่ยวระดับโลกของภาคใต้ อันดับ 5 ท่าอากาศยานหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ศูนย์กลางการเดินทางภาคใต้ตอนล่าง และพื้นที่ชายแดน อันดับ 6 ท่าอากาศยานสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สนามบินบนเกาะสมุย รองรับนักท่องเที่ยวระดับพรีเมียมจำนวนมาก อันดับ 7 ท่าอากาศยานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สนามบินหลักในอีสานตอนบน อันดับ 8 ท่าอากาศยานขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ศูนย์กลางเศรษฐกิจของอีสานตอนกลาง อันดับ 9 ท่าอากาศยานอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สนามบินหลักในอีสานตอนล่าง อันดับ 10 ท่าอากาศยานพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก จุดยุทธศาสตร์ของภาคเหนือตอนล่าง อันดับ 11 ท่าอากาศยานเชียงราย แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย รองรับเที่ยวบิน ทั้งในและต่างประเทศ อันดับ 12 ท่าอากาศยานกระบี่ จังหวัดกระบี่ ศูนย์กลางท่องเที่ยวชายฝั่งอันดามัน อันดับ 13 ท่าอากาศยานตรัง จังหวัดตรัง ขนาดกลางแต่มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง อันดับ 14 ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี สนามบินหลักรองรับเกาะสมุยพะงันเต่า อันดับ 15 ท่าอากาศยานนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ศูนย์การบินชายแดนใต้ อันดับ 16 ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช รองรับผู้โดยสารจำนวนมาก ของภาคใต้ตอนกลาง อันดับ 17 ท่าอากาศยานนครพนม จังหวัดนครพนม ศูนย์การเดินทางริมโขง เชื่อมลาวเวียดนาม อันดับ 18 ท่าอากาศยานสกลนคร จังหวัดสกลนคร สนามบินหลักของภาคอีสานตอนบน ฝั่งตะวันออก อันดับ 19 ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ขนาดกลาง แต่กำลังเติบโตด้านการเดินทาง อันดับ 20 ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน สนามบินสำคัญของพื้นที่ภูเขา และการท่องเที่ยวธรรมชาติ ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ